ตำ นี่ครับตำยำนะครับตำยำ ตำยำนะครับ น้ำปลาร้านะครับ ตาแม่ธิดานะครับ เรามาตำยำสู่ชมครับ นี่นะครับเราตำไส้กรอกนะครับใส่ขนมจีนนะครับ ไม่มีกลิ่นปลาร้าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ทิปเด็ดนะครับ
ใส่น้ำปลาบ่ครับนี่
ไม่ต้องใส่น้ำปลาครับใส่ก็ได้ครับรสจัดดีๆนะครับมะนาวเพิ่มก็ได้ครับ น้ำมันสีแบบ เข้มข้นนะครับน้ำปลาร้าแม่ธิดานะครับไม่มีกลิ่นปลาร้าแบบฉุนๆเหม็นๆหนงๆนะครับแล้วกลิ่นคนไทยกินได้นะครับภาคกลางภาคอีสานเหนือนะครับ รับรองว่าติดใจครับ บ่อยากให้สืบเลยครับ นะครับ ฝากติดตาม ปลาร้าแม่ธิดาด้วยนะครับ
ไปน้ำลายแตกมาก็จะเป็นผู้ซิมให้